คลิปนี้หวานจะพาทุกคนไปเที่ยวตลาดปลาที่เมืองปาลาโมสนะคะ กุ้งแดงสเปนก็มาจากเมืองนี้แหละค่ะ คนที่นี่เขาจะเรียกว่ากุ้งปาลาโมสค่ะ ความที่ปลามันสดๆใหม่ๆค่ะ ขึ้นมาจากเรือเลยค่ะ เพราะว่าเมืองนี้เป็นเมืองท่าเรือ มาทีไรถึงไม่ได้ซื้อหวานก็จะต้องมาชมค่ะ แล้วก็บริษัทที่หวานสั่งกุ้งแดงสเปนไปทำซอสนะคะ หวานเคยลงคลิปแล้วเขาก็อยู่เมืองนี้แหละค่ะ เช้ามาหลังจากที่แดดออกเราก็พาเด็กๆมาเล่นน้ำกันค่ะ พอเล่นน้ำเสร็จเดี๋ยวหวานจะพาทุกคนไปดูอาหารการกินของเมืองนี้กันค่ะ อย่างที่บอกว่าเราเป็นเมืองติดชายทะเลเราก็ต้องกินอาหารทะเลกันค่ะ เมืองนี้เราขับรถจากบ้านที่ฝรั่งเศสมาแค่สามชั่วโมงค่ะ มาทีไรก็ไม่เคยเบื่อเลยค่ะ ทุกคนมากันเป็นแบบไม่รู้นับครั้งไม่ถ้วนแล้วค่ะ ยี่สิบสามสิบรอบแล้วค่ะ ทะเลก็สวยอาหารก็อร่อยผู้คนก็ใจดีค่ะ แต่เสียอย่างเดียวว่าทรายมันหยาบไปค่ะ เม็ดเบลอเบล่าเลยค่ะ เดินแล้วเจ็บเท้ามาก หลังจากที่เราเล่นน้ำกันเสร็จก็ได้เวลาอาหารกลางวันค่ะ เราก็ขับรถไปเมืองปาลาโมสกัน จากเมืองที่หวานอยู่ชื่อว่าเมืองปลายาดาโอ ขับไปปาลาโมสก็แค่สิบนาทีค่ะทุกคน วิวทิวทัศน์ข้างทางสวยงามมากเลยค่ะ ก็จะเป็นกึ่งภูเขาแล้วก็กึ่งทะเลนะคะ ชายทะเลแถบนี้เขาจะเรียกว่าคอสตาบราวาค่ะ เมืองแถบนี้ก็จะติดทายชายทะเลไปหมดเลยค่ะ ก็จะเป็นเมืองท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวเยอะมาก เรามาทานอาหารร้านนี้กันค่ะ ชื่อว่า Petit Bar ก็แปลว่าบาร์เล็กๆนะคะ แต่ร้านอาหารร้านนี้ คนเขาจะเต็มตลอดเลยค่ะ ก็จะเป็นร้านประจำของเรา เราก็จะสั่งมาจานแรกเลยก็จะเป็นหอยแครงค่ะทุกคน แต่หอยแครงที่นี่ไม่อร่อยเหมือนเมืองไทยนะคะ มันจะแห้งมันไม่มีเลือดค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปลาเค็มค่ะ ปลาดองเกลือเมนูโปรดของคุณพ่อเขา ก็จะคล้ายๆปลาซาดีนค่ะ แต่ที่นี่เขาเรียกว่าปลาอังชัวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไก่ทอดของเด็กๆค่ะ เด็กๆเบื่อกินปลาก็เลยกินไก่ทอด หลังจากเล่นน้ำกันมาครึ่งวันผิวก็เป็นสีแทนแล้วค่ะ ก็หิวโหยกันใหญ่ ส่วนในนี้ก็เป็นค็อกเทลของสเปนนะคะ ที่ทำจากไวน์แดงเขาก็ชื่อว่าซังริยาค่ะ ส่วนจานนี้ก็เป็นมันทอดราดด้วยซอสมายองเนสแล้วก็ ketchup ของเด็กๆกันค่ะ เขาก็กินกับไก่ทอด กินได้ทุกวันเลยเด็กๆ มันทอดหรือว่าเฟรนช์ฟราย ส่วนอันนี้ก็เป็นดอกอาร์ติโชค่ะ แล้วก็จะมีไข่แดงมาด้วยนะคะ จานนี้หวานชอบมากเลยค่ะ สั่งเบิ้ลมาสองเลยค่ะ นี่ก็เป็นกุ้งแดงสเปนนะคะ ที่เขาย่างแล้วก็โรยด้วยน้ำมันน้ำมันมะกอกค่ะ ส่วนจานนี้ก็เป็นโคเกตัสนะคะ ก็จะมีมันบดผสมกับแฮมค่ะ แล้วก็คลุกเกล็ดขนมปังทอด ที่ร้านหวานก็ทำเหมือนกันค่ะ โคเกตัส นี่ก็จะเป็นหอยเสียบค่ะ เหมือนกันย่างแล้วก็โรยด้วยน้ำมันมะกอกแค่ง่าย ๆ ค่ะ ถ้าเป็นที่ฝรั่งเศสนะคะ บางทีมันก็มีแต่มันจะไม่ตัวใหญ่อย่างนี้ค่ะ หวานจะเอาไปผัดกระเพราค่ะ กินยังไงก็กินไม่อิ่มค่ะ เพราะว่ามันเล็ก <laughs> ข้างในไม่ค่อยมีอะไรให้กิน แต่ถ้าได้กินทีไรแล้วก็หยุดไม่อยู่เลยนะคะ เห็นเล็กๆอย่างนี้ อย่างที่หวานเคยบอกว่าหวานกับแฟนเราเป็นคนชอบกินค่ะ ทุกคนเวลาเราจะเดินทางไปเที่ยวไหน เราจะต้องคิดก่อนแล้ว เราจะต้องดูก่อนแล้วค่ะ ว่าตรงนั้นมีร้านอาหารอร่อยอร่อยไหมไม่อย่างนั้นเราก็จะไม่อยากไปกันค่ะ พอเรากินแล้วเวลาเราเอากลับมาทำที่ร้าน เราก็จะมาปรับปรุงร้านอันไหนอร่อย เราก็จะเก็บมาปรับปรุงค่ะ ทุกคน นี่จานนี้อร่อยมากเลยเป็นดอกอาร์ติโชค่ะ เสิร์ฟมากับไข่แดง จานนี้หวานชอบมากเลยเดี๋ยวหวานจะเอาไปทำที่ร้านค่ะ หวานสั่งมาเบิ้ลสองจานเลยค่ะ ส่วนจานนี้ก็จะเป็นของทอดนะคะ ก็จะเป็นปลาเล็กปลาน้อยชุบแป้งทอดค่ะ จานนี้กินกันไม่หมดค่ะ เพราะว่ามันกินเยอะไม่ได้มันหนักค่ะ เป็นของทอดกินไปแล้วมันก็เอียน ต่อมาเราก็จะมามีขนมหวานกันค่ะ จานนี้เขาเรียกว่ามินเฟยนะคะ สวยงามน่ารักมากเลยค่ะ จานนี้เด็กเสิร์ฟเขาเชียร์ให้สั่งนะคะ เขาบอกว่าต้องสั่งจานนี้เลย ทานข้าวเที่ยงกันเสร็จก็ได้เวลาตลาดปลาเปิดพอดีค่ะ ตลาดเขาเปิดสี่โมงครึ่งค่ะ ก็อยู่ตรงข้ามกับร้านอาหารพอดี ตามมาดูตลาดปลากับเราเลยค่ะ เมืองนี้เขาเป็นเมืองท่าเรือนะคะ ก็จะมีเรือตกปลาหลายลำเลยค่ะ ก็มาขึ้นท่าที่นี่เขาก็เลยมีปลาสดๆใหม่ๆนะคะ นี่ก็จะเป็นร้านขายปลาเค็มค่ะ ปลาเค็มดองที่แฟนหวานชอบกินปลาอังชัวดองเกลือค่ะ ปลาอังชัวมันจะเป็นตัวเล็กๆเหมือนปลาซาดีนเลยค่ะ กลิ่นก็จะคล้ายๆกันค่ะ ก็จะเป็นของขึ้นชื่อที่นี่เหมือนกัน เขาจะเอามาดองเกลือแล้วเอามาไว้กินกับสลัด หรือว่าไว้กินกับขนมปังค่ะ นี่ค่ะ กุ้งแดงสเปนต้นตอมาจากเมืองนี้เลยค่ะ เมืองปาลามอส คนที่นี่เขาจะเรียกว่ากุ้งปาลามอสนะคะ คนที่สเปน ดูปลาหมึกสดๆใหม่ๆใสมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ กุ้งวันนี้เขาขายที่กิโลละหนึ่งร้อยสิบยูโรค่ะ ถือว่าแพงมากทีเดียวเลยค่ะ ปลาหมึกกิโลละห้าสิบหกยูโร ที่มันแพงเพราะว่ามันเป็นตลาดของนักท่องเที่ยวนะคะที่นี่หวานสังเกตเห็นไม่มีคนท้องถิ่นเลยค่ะ มาซื้อที่นี่มีแต่นักท่องเที่ยวค่ะ ปลาตัวแดงๆอย่างนี้ถ้าที่บ้านเราก็จะเป็นคล้ายๆปลาเก๋านะคะ เนื้อมันจะเหนียวเอามาต้มยำอร่อยมากเลยค่ะทุกคน หวานสังเกตเห็นราคาต่างกันลิบลับเลยค่ะกับตลาดปลาที่หวานไปที่ฝรั่งเศสที่เมืองเซตค่ะ ตอนนั้นหวานลงคลิปไปแล้วสองครั้ง ปกติแล้วที่สเปนข้าวของเวอหรือว่าราคาอาหารอะไรทุกอย่างจะถูกกว่าที่ฝรั่งเศสค่ะ มีตลาดปลานี่แหละค่ะ ราคาแรงกว่าฝรั่งเศสมากเลย อย่างที่บอกก็คือเขาขายให้นักท่องเที่ยวเขาก็เลยขายราคาแพงได้ค่ะ ไปเจอปูม้าด้วยนะคะ มีอยู่สามตัวค่ะ หวานเลยซื้อมาตัวหนึ่งกะว่าจะเอามานึ่ง เอามานึ่งกินที่ห้องเขามีอุปกรณ์ให้หมดเลย นี่ค่ะ ปลาแดงอย่างที่หวานบอกมันจะคล้ายๆปลาเก๋าบ้านเราค่ะ หวานเคยต้มยำอร่อยมากเลยค่ะ เพราะว่าเนื้อมันจะเหนียว นี่ก็จะเป็นหอยเสียบนะคะ ก็คือหอยเตรินที่นี่ แล้วก็จะมีหอยแบบหอยลายบ้านเราด้วยค่ะ ทุกคนสังเกตเห็นราคา หกสิบแปด ยูโรค่ะ หอยลายราคาแรงมาก ถ้าฟิถ้าที่ฝรั่งเศสก็แค่โลละยี่สิบยูโรค่ะ หอยลายแบบนี้ ส่วนหอยเชลล์เขาขายเป็นตัวค่ะ ตัวละสองยูโร ส่วนอันนี้ก็เป็นกั้งนะคะ กั้งอย่างนี้เอามากินดิบก็อร่อยค่ะ หวานเคยเอามากินดิบกับน้ำจิ้มซีฟู้ดตอนนั้นหวานก็เคยลงคลิปไปเหมือนกันค่ะ อร่อยมากเลย เนื้อมันมาสดๆใหม่ๆ มันจะหวานค่ะทุกคน ส่วนปลาหมึกอันนี้เอามาทำซาชิมิน่าจะโอเคค่ะ ดูสิคะใสมากเลยค่ะ สดจนใสเลยค่ะ ตลาดจะเล็กๆเองค่ะ มีพ่อค้าแม่ค้าประมาณ ยี่สิบ เจ้า แล้วก็ทุกเจ้าก็จะมีกุ้งค่ะ กุ้งแดง แล้วเขาก็จะขายราคาแข่งกัน ขนาดเขาขายราคาแข่งกัน ราคาก็ยังแรงเลยค่ะทุกคน กุ้งมังกรก็มีค่ะวันนี้ แล้วก็จะมีปลาบ้า ปลาดอรัสที่คล้ายๆปลาที่เมืองไทยที่เหมือนปลากระพง ปลาลิ้นหมาก็มีค่ะ อันนี้ปลาล็อตค่ะที่หวานเอามาแกงพะแนงค่ะ เนื้อมันจะเหนียวมันเลยเอาแกงพะแนงได้อร่อยมากเลยค่ะ เสร็จจากตลาดเด็กๆบอกอยากกลับมาเล่นน้ำที่โรงแรมอีกค่ะ เราก็เลยกลับมาชมพระอาทิตย์ตกดินที่โรงแรม ส่วนหวานก็แอบได้กุ้งกับปูม้านะคะ กลับมาที่โรงแรมด้วยค่ะ กะจะเอามานึ่งนะคะ เพราะว่าโรงแรมที่เราอยู่มันเป็นห้องอพาร์ตเมนต์ค่ะ มันมีเครื่องครัวให้หมดเลย พอเราไปเห็นของสดๆที่ตลาดมันอดไม่ได้เลยที่อยากจะทำกับข้าวค่ะ สรุปแล้วเอากลับมาโรงแรมไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะทุกคน ยังคิดหาวิธีว่าจะเอากลับบ้านยังไงไม่ให้มันเน่าค่ะ ก็กะว่าจะนึ่งให้สุกแล้วก็ค่อยเอากลับบ้านค่ะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เราก็จะต้องเดินทางกลับตั้งแต่หกโมงเช้าเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะไปถึงบ้านประมาณเก้าโมงเช้า แล้วหวานก็จะได้เปิดร้านต่อเลยค่ะ ส่วนเย็นนี้เราก็ฝากท้องไว้ที่ร้านอาหารเอเชียเหมือนเดิมค่ะ นี่ก็เป็นสีของต้มยำนะคะ สีไม่ให้แต่รสชาติอร่อยดีค่ะ ก็เป็นร้านร้านคนจีนค่ะ มีข้าวสวยให้ด้วยไปไหนมาไหนอุ่นใจดีค่ะ ทุกคนมีพริกมีข้าวสวย เราเลือกเดินทางตอนเช้ามืดค่ะ รถมันจะได้ไม่ติด เพราะว่าช่วงนี้คนที่นี่เขาเดินทางกันเยอะค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะที่รับชมคลิปสวัสดีค่ะ